ถ้าเขาส่งเงินให้เราหรือว่าแค่มาหาเราปีละครั้ง มันก็โอเคแล้ว ให้ไม่เยอะ แต่เขาจะส่งให้ทุกเดือน ไม่กี่พัน แต่เขาก็ได้ให้ไว้ แล้วเขาสัญญาว่า สวัสดีค่ะ แหม่มกะปิชานี Life in Germany เจอกันอีกแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ยังเข้ามาทักทายกันเหมือนเดิมมาเลยค่ะ เล่าต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ออกจากร้านอาหารของคนอังกฤษแล้วไปต่อที่ร้านพิซซ่าของคนนอร์เวย์ค่ะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะนั่นแหละค่ะ
ก็
แหม่มก็ได้เข้าไปทำงานที่ร้านพิซซ่าของคนนอร์เวย์ในซอยถัดไปนะคะ แต่แหม่มก็ทำที่นั่นได้ไม่นานเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมถึงออกนะคะ นั่นแหม่มได้ไปรู้จักเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่เขาเป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะ แหม่มให้ชื่อสมมุติทุกคนนะคะ ที่เล่ามาเนี่ยแหม่มให้ชื่อสมมุติพนักงานคนนี้ว่าชื่อน้อยนะคะ น้อยก็เป็นพนักงานเสิร์ฟและงานเสิร์ฟอยู่ที่นั่นนะคะ เราก็ได้รู้จักกันที่นั่นแล้วก็สนิทกันระดับหนึ่ง น้อยอายุจะมากกว่าแหม่มสักประมาณปีหรือสองปีนะคะ ทีนี้เมื่อเราได้ข่าววันหนึ่งเมื่อเราได้ข่าวว่าทางร้านเนี่ยเขาจะปิดนะคะ เขาจะปิดร้าน เพราะว่าเจ้าของร้านที่อยู่นอร์เวย์เนี่ยเขาบอกเขาไปมาบ่อยๆไม่ไหวแล้ว เขาจะปิดร้านแล้วก็อาจจะขายร้านหรือยังไงอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องเตรียมตัวหางานอื่นกัน แต่ระหว่างนั้นเราก็ยังทำอยู่เรื่อยๆ เพราะเขายังไม่ได้บอกว่าปิดวันไหนที่แน่นอน แล้วน้อยก็มาบอกแหม่มว่าแหม่มเดี๋ยวแฟนเขาจะมาแล้วนะ แฟนเขาอะมาปีละครั้ง แฟนเขาเป็นคนเยอรมัน แล้วครั้งนี้เขาบอกว่าเขาจะมีเพื่อนมาด้วย เหรอ ตัวเองสนใจไหม เดี๋ยวเราจะติดต่อให้เพื่อนเขามาคนเดียวนะ ก็อุ๊ย น่าสนเนาะ ฝรั่ง <laughs> แต่จะเดินแก้ผ้าเหมือนคนแรกอีกหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ก็มาลุ้นกันนะคะ ก็ตอบน้อยไปว่า อุ๊ย ก็น่าสนใจนะ งั้นเราคบเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะแนะนำให้รู้จัก เพราะแฟนเราบอกว่าเขามาคนเดียว เขาก็อายุนี่แหละ เท่าๆกับแฟนเรานี่แหละ ตอนนั้นก็เขาอายุประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะคะ แหม่มก็อายุ ยี่สิบเอ็ด นะ ตอนนั้นตอบตกลงน้อยไปว่า โอเค เดี๋ยวถ้าเขามาก็แนะนำให้รู้จักนะ สรุปว่าพอเขามาน้อยก็หยุดงานเลยนะคะ เพราะน้อยก็บอกว่ายังไงยังไงร้านก็จะปิดอยู่แล้ว แล้วแฟนเขามาพอดี แฟนเขาน่ะมาอยู่สี่อาทิตย์ เขาก็จะหยุดยาวไปเลยแล้วไปอยู่กับแฟน ส่วนผู้ชายคนนั้นเพื่อนของแฟนน้อยเนี่ย แหม่มให้ชื่อเขาว่าคุณมาแล้วกันนะคะ คุณมาเนี่ยเขาก็มาแต่เขาก็มาอยู่แค่สองอาทิตย์แล้วเป็นการมาเที่ยวเมืองไทยครั้งแรกของเขาในตอนนั้นนะคะ เขาเป็นคนเยอรมันนะคะ แต่เยอรมันฝั่งตะวันออกนะคะ หลายปีมาแล้วนะคะ เขาก็เพิ่งเปิดกำแพงเมืองใช่ไหมคะ แล้วให้คนจากฝั่งโน้นอิสระไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ออกมาอยู่ที่ที่ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะ ถ้าคนรู้ประวัติเยอรมันนะ เกี่ยวกับกำแพงเบอร์ลินนะคะ ก็อาจจะรู้ประวัตินั้น ทีนี้คุณมาเนี่ยเขาเป็นคนเยอรมันฝั่งทางโน้นนะคะ ฝั่งทางอีกอีกกำแพงหนึ่งอ่ะ คนละฝั่งเนาะโอเครายละเอียดตรงนี้ไปหากันเอาเองนะคะกำแพงเบอร์ลินนะคะมีฝั่งฝั่งตรงกันข้ามนะคะเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ทีนี้ก็พอกำแพงเมืองเปิดนะคะเขาก็ท่องเที่ยวเหมือนชีวิตอิสระนะไปเที่ยวทั่วแล้วก็มาที่ประเทศไทย ก็น้อยก็คงเล่าให้แฟนฟังแล้วนะคะก่อนที่มาว่าเดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนให้รู้จักเป็นเพื่อนผู้หญิงคนนึงอะไรเนี้ยก็สรุปก็พอเขามาแล้วน้อยก็พาเขามารู้จักที่ร้านตอนนั้นแหม่มก็ยังอยู่ที่ร้านพิซซ่านะคะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวใกล้จะปิดแล้วแล้วน้อยก็บอกว่า งั้นเธอก็ออกเลยสิแหม่มเพราะว่าคนนี้เขามาอยู่สองอาทิตย์ไปทำความรู้จักกับเขาเลยเผื่อเขาว่าเขาชอบเราแล้วเขาจะได้ช่วยเราส่งเงินให้เราทุกๆเดือนหรือไม่ก็เขาจะชวนเราไปอยู่เยอรมันด้วยแต่งงานด้วยอะไรก็แล้วแต่เราต้องลองเราต้องเสี่ยงนะถ้าเขาไม่ชอบก็เราค่อยหาใหม่ไม่เสียหายอะไรแหม่มก็เออ คิดดีเนาะใช่ ยังไงยังไงร้านนี้ก็จะปิดอยู่แล้วก็อีกไม่กี่วันแล้วเขาก็มาแล้วถ้าเกิดเราปฏิเสธไปแล้วเขาไปเจอคนอื่น เราก็ชวดใช่ไหมอย่าคิดนานอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด คว้าไว้ก่อนโอกาสมาแล้วดีหรือไม่ดีเดี๋ยวค่อยไปคิดทีหลังค่อยไปแก้ไขแหม่มก็ตอบตกลงกับน้อยไปนะว่าโอเคเดี๋ยวแหม่มเชื่อน้อย <laughs> น้อยเขา professional น้อยมีประสบการณ์เชื่อฟังน้อยนะคะ ทีนี้พอเขามาแล้วน้อยก็แนะนำให้รู้จักก็ เอ่อเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธเราก็ไม่ได้ปฏิเสธแล้วเขาหน้าตาดีทุกคนเอ้ยตาดีเลยแหละเขาเขาหน้าตาดีเลยแหละคุณมาเนี่ยแล้วก็ แนะนำให้รู้จักเขาก็โอเคเอ่อตกลง ทีนี้เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยแหม่มก็พูดภาษาเยอรมันไม่ได้เลยแล้วในวันนั้นแฟนของน้อยก็ช่วยแปลโน่นนี่นั่นนะคะเขาก็บอกโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้นัดเจอกันอีกนะแล้วเขาจะมาหาเราที่ร้าน แหม่มก็โอเคเดี๋ยวแหม่มทำที่ร้านนี้อีกสักอาทิตย์นี้แล้วแหม่มก็จะออกนะเพราะว่าอาทิตย์นั้นเขาก็บอกว่าไม่ต้องละเดี๋ยวเขาจะให้เพราะว่าน้อยอ่ะคุยกันแล้วว่าให้ให้เราวันละห้าร้อยเออ วันละห้าร้อย ป่ะ เยอะมากวันละห้าร้อยแต่เราต้องทำอะไรบ้างอ่ะต้องไปอยู่กับเขาไปนอนกับเขา หรืออะไรน้อยก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคุยกับเขาเองไปนัดเจอกันก่อนเราไม่แปลให้ตัวเองแล้วนะตัวเองก็ไปทำความรู้จักกันเอาเองเขาต้องการอะไรแบบไหนก็อยู่ๆไปเถอะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อตัวเองจะได้ไปอยู่กับเขาหรือเขาขอแต่งหรือเขาขอแต่งงานหรือเขาชอบเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าเราก็ไปอยู่เยอรมันละแฟนเราอาจจะพาเราไปอยู่เยอรมันแล้วนะ โอ้ใช่ แบบนี้แหละใช่เลยแบบนี้แหละที่เราต้องการเออ วันต่อมาเขาก็มาหานะคะเราก็พูดกันไม่รู้เรื่องนะใช้มือใช้เท้าใช้เยอรมันและผสมอังกฤษนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้แหม่มก็โอเคปะวันนี้ออกจากงานละเดี๋ยวเลิกงาน ไปด้วยกัน แหม่มก็เลิกงานห้าโมงนะคะห้าโมงตอนเย็นแหม่มก็บอกว่าไปเราไปซอยไปรษณีย์กันแล้วแหม่มก็พาเขาไปที่ซอยไปรษณีย์สมัยนั้นนะคะร้านเนี่ยร้านหนังสือร้านนี้ที่ซอยไปรษณีย์ที่พัทยาเนี่ยใครๆก็รู้จักนะคะแหม่มก็พาเขาไปซื้อ Dictionary นะคะภาษาเยอรมันไทยไทยเยอรมันเล่มหนาๆนะคะแล้วหนึ่งอาทิตย์กว่าๆที่เราอยู่ด้วยกันเนาะสองอาทิตย์เออสองอาทิตย์ที่เราไปเที่ยวด้วยกันนะคะก็ใช้ Dictionary เล่มนี้นะคะเปิดเปิดเปิดนะคะ เมื่อไปถึงที่ร้านหนังสือร้านนั้นแล้วนะคะคำแรกเลยที่เขาเปิดให้ดูนะอุ้ยแหม่มตื่นเต้นเขาบอกว่า เอาหนังสือนี้มาให้เขาเดี๋ยวเขาจะเปิดให้ดูเขาก็เปิดเปิดแมวคิดว่าเขาต้องเปิดว่าฉันชอบคุณแน่ๆเลยใช่ไหมคะเปิดเปิดออกมาแล้วเขาก็ชี้ให้ดู แปลว่าไงคุณ พา ชมเมืองได้ไหมก็แปลออกมาก็ประมาณว่าคุณพาผมชมเมืองได้ไหม โอ้ <laughs> ไอเราก็คิดไปไกลนู่นเลยนึกว่าผมชอบคุณไปอยู่กับผมไหมอะไรอย่างนี้นะเปล่าให้พาไปชมเมืองค่ะทุกคน สรุปว่าโอเคได้ค่ะแล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในช่วงกลางวันนะคะกลางวันเราก็จะไปเที่ยวกันสมัยนั้นก็ไป เขาเรียกอะไรมินิสยามไปฟาร์มจระเข้ไปอะไรต่างๆแบบนี้ค่ะในช่วงกลางวันพอกลับมาปุ๊บก็บ้านใครบ้านมันแยกย้ายเขาก็ไปเที่ยวในตอนเย็นในแบบของเขาเราก็อยู่บ้านไปนะคะ จนหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะคะแล้วเราก็ได้เจอน้อยกับแฟนอีกทานข้าวด้วยกันคุยด้วยกันแล้วน้อยก็ถามว่าไงบ้างตัวเองเขา ชวนไปอยู่ด้วยกันหรือยังอะไรอย่างนี้นะแม่ก็บอกเห็นมีอะไรเลยตัวเองวันวันหนึ่งก็พาไปเที่ยวดูลิงดูจระเข้อะไรเงี้ยเป็นโรแมนติกเลย <laughs> เออประมาณนั้นคือเขาอยากเที่ยวอยากเห็นอะไรเงี้ยนะ ทีนี้น้อยก็บอกว่าไม่เป็นไรตัวเองเดี๋ยวเราบอกแฟนเราเองว่าให้เขาอะให้เงินตัวเองวันละห้าร้อยนะเพราะปกติทั่วๆไปเนี่ยถ้าเขาไปถ้าเขาไปเที่ยวผู้หญิงที่บาร์เนี่ยเขาก็ต้องจ่ายวันละห้าร้อยเหมือนกันแหละตัวเองแล้วเดี๋ยวนะเราบอกให้เขาให้ตัวเองตัวเองอย่าเพิ่งซีเรียสเดี๋ยวก่อนเขากลับเนี่ยให้เขาให้เขาให้ตัวเองเป็นก้อนเลย โอเคก็มีความหวัง แต่น้อยเรายังไม่มีอะไรกันเลยเราไม่ได้ไปนอนที่ห้องเขาแล้วเขาก็ไม่เคยพาเข้าห้องแล้วก็ไม่เคยชวนด้วยนะน้อยแค่ไปเที่ยวกลางวันเนี่ยตอนเย็นกลับมาก็ยังไม่ได้ไปทานอาหารเย็นด้วยกันเลยสักครั้งแต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยเขาก็พาไปทานอาหารเขาก็จ่ายทุกอย่างที่เราไปนั่นแหละน้อยก็บอกโอเคใจเย็นๆคิดในใจเย็นไม่ได้แล้วเว้ยสิ้นเดือนค่าเช่าห้องแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้นะตอนนั้นมันก็ไม่มีงานอื่นรองรับแล้วก็มาตั้งความหวังกับคนนี้นะคะ นั่นแหละจากนั้นก็เขาใกล้จะกลับ เนาะ ทุกๆครั้งเนี่ยอันนี้เล่าข้ามไปนิดนึงนะทุกวันเนี่ยเราไปนัดเจอกันที่ห้องอาหารเช้าที่โรงแรมของเขาตอนสิบโมงก็ทานอาหารเช้าด้วยกันเสร็จแล้วเราก็เหมารถสองแถวไปเที่ยวนู่นนี่นั่นทั่วๆไปแถบๆนั้นก็แยกย้ายบ้านใครบ้านมันวันต่อมารุ่งขึ้นก็ทำแบบนั้นอีกแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะคะตอนนั้นวันนั้นตอนนั้นเราก็เจอกันหลายวันแล้วล่ะแล้วอยู่มาวันหนึ่งแหม่มก็ไปรอที่ห้องอาหารเช้าแล้วตอนสิบโมงเขาก็ไม่มาสักที เลทไป สิบสิบห้า นาทีแล้วเขาก็ยังไม่มาวิ อะไรหรือว่าเราเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าแต่ตามที่เราเปิด Dictionary เอ่อคุยกันเนี่ยนะก็นี่แหละเจอกันเหมือนเดิมทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็เลยไปครึ่งชั่วโมงเขาก็รีบลุกลี้ลุกลนออกมาเหมือนคนแบบตื่นเต้นอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เขาก็บอกว่าขอโทษด้วยขอโทษด้วยนะแล้วแหม่มก็บอกว่ามีอะไรหรือเปล่าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังก็สั่งอาหารเช้าดื่มกาแฟกาแฟเสร็จแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่า เขาไปเที่ยวบาร์แล้วพาผู้หญิงมาที่ห้องแล้วทีนี้ผู้หญิงคนนั้นไม่ยอมกลับทำยังไงเขาก็ไม่กลับเก้าโมงเช้าแล้วเขาก็ไม่กลับแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเขาก็อยากจะมาเจอแหม่มแล้วก็ไปเที่ยวกันอะไรอย่างนี้อ่ารู้ละ ทุกคืนเนี่ยเขาก็มีผู้หญิงมาที่ห้อง มีหน้าล่ะไปเที่ยวกับเราเสร็จกลับมาตอนเย็นแยกย้ายเออแปลกทำไมอ่ะทำไมไม่ชวนเรามาที่ห้องมั่งอ่ะ <laughs> คิดไป นั่นแหละแล้วทีนี้แหม่มบอกอ้าวทำไมล่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเธอก็มีผู้หญิงแล้วนี่เราก็จะมาเจอกันทำไมอีกเนาะเสียเวลาเธอก็ไปเจอผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ให้เขาพาเธอไปเที่ยวกลางวันก็ได้ เขาก็บอกไม่ไม่ไม่ฉันอยากไปเที่ยวกับคุณฉันฉันชอบไปเที่ยวกับคุณมากกว่าอะไรอย่างนี้แล้วทำไมถึงไม่อยากให้ผู้หญิงเขาอยู่ต่อเขาบอก ผู้หญิงคนนั้นที่เขาพามาเนี่ย เขาไม่ได้ต้องการอยู่ทั้งวันเขาแค่ พามาแค่เมื่อคืนอ่าพูดแค่นี้ก็รู้กันเข้าใจใช่ไหมคะอ่ะแล้วทำยังไงเขาถึงได้ไปอ่ะเธอไล่เขาเหรอเปล่า ฉันขอเขาแล้วบอกเขาแล้วยังไงเขาก็ไม่ไปคือเรามี dictionary นั่นใช่ไหมคะก่อนกลับบ้านแหม่มก็จะให้เขาไว้เสมอเลย dictionary เล่มหนามากเขาก็บอกว่าเขาก็ให้ผู้หญิงคนนั้นกลับไม่กลับสรุปเขาก็ต้องเพิ่มเงินให้แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็กลับวันต่อมาเขาก็ชี้ให้แหม่มดูนะคะว่าเขาไปเที่ยวที่บาร์ตรงไหนบ้างตรงไหนบ้างตรงไหนบ้างนะคะ แล้ววันหนึ่งเขาเขาก็ถามว่าเขาอะมาเที่ยวอพาร์ตเมนต์แหม่มได้ไหมแหม่มก็ตอบว่าได้สิแต่ตอนนั้นที่เราคบกันเนี่ยนะแหม่มก็ไม่ได้บอกเขานะว่ามีลูกบอกว่ามีฟงมีแฟนแล้วโน่นนี่นั่นนะก็คือแบบว่า เหมือนเป็นไกด์นำเที่ยวไม่ต้องไปบอกอะไรเขามากมายอะไรอย่างนี้เนาะ สรุปแหม่มก็พาเขามาเที่ยวที่ห้องแล้วแหม่มก็ได้บอกยายคนข้างบ้านแล้วก็บอกก็พาเขามานะคะ พอมาถึงเสร็จก็นั่งอยู่ที่ห้องแล้วเขาก็มองไปรอบๆก็คุยกันยายก็มาทักทายมานั่งด้วยคุยด้วยแม่แล้วก็สายตากวาดไปเห็นชั้นวางรองเท้า ซึ่งชั้นวางรองเท้านั้นยังมีรองเท้าผู้ชายวางอยู่หลายคู่เป็นรองเท้าของพี่นุชที่แหม่มยังไม่ได้ทิ้งและเขาก็ไม่ได้เอาไปก็ยังวางอยู่ตรงนั้น เขาก็แบบ อ๋อ แล้วสามีเธอไปไหนแหม่มบอกไม่มีเขาก็บอก เอาก็ ก็เข้าใจก็รองเท้าตั้งอยู่อ่ะทำไมไม่มีสามีแหม่มก็บอกว่าไม่มีเราเลิกกันแล้วแหม่มอยู่คนเดียวทีนี้ยายข้างห้องก็อยู่ด้วยอ่ายายก็สมทบ no man no man ยายก็บอกว่าเขาไม่มีแฟนเขาไม่มีผู้ชายยายพูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรอกแต่ว่าพอจะแบบว่า เป็นบางคำออกมาได้อะไรอย่างนี้เนาะ เมื่อก่อนยายก็เป็นแม่บ้านนะทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่พัทยานะคะยายก็พอจะเข้าใจบ้างเพราะว่าบอสของยายเนี่ยก็เป็นฝรั่งนะคะ นั่นแหละทีนี้ก็ไม่มีเขาก็เหมือนกับว่าอุ๊ยตกใจอึ้งนิดนึงว่าอุ๊ยมีลูกเหรอเออมีแฟนอยู่หรือเปล่าก็สงสัยจะไปคุยกันกับเพื่อนนะคะแฟนของน้อยแล้วน้อยก็มาคุยกับแหม่มก็อธิบายกันเคลียร์ว่าแหม่มไม่มีแฟนเลิกกันแล้วเลิกตั้งแต่อยู่ในท้องโน่นนี่นั่นแล้วก็เล่าว่าตอนนี้อยู่ยังไงอยู่ลำบากโน่นนี่นั่นแล้วหลังจากวันนั้นนะคะแหม่มก็ได้ตังค์มาก้อนนึงนะเขาให้ตังค์แล้วเขาก็บอกว่าโอเคขอบคุณนะที่พาฉันเที่ยวทุกวันแล้วก็สนุกมากเลยนู่นนี่นั่นอันนี้ถือว่าเป็นน้ำใจที่เธอพาฉันไปเที่ยวนะแล้ววันหนึ่งเราก็ไปเดินห้างด้วยกันนะคะไปเดินห้างแล้วก็ดูโน่นนี่นั่นแล้วเขาบอกว่าเขาอ่ะมีรถบ้านที่เยอรมันเนี่ยแล้วเขาจะขับรถบ้านเนี้ยเวลาทำงานไปทำงานที่ต่างเมืองอ่ะเขาก็จะมีรถบ้านแล้ว เขาอยากได้หัวแก๊สแบบเมืองไทย เขาเห็นแล้วว่ามันมันพกพาง่ายมากหัวแก๊สเป็นหัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแหม่มก็พาเขาไปดูเขาก็ซื้อไปแต่ไม่รู้จะใช้ได้ไม่ได้นะตอนนั้นจำได้ว่าราคาหกร้อยซึ่งไม่แพงเขาบอกไม่แพงเลยแล้วก็ดูใช้ง่ายแล้วเบา ทีนี้ก็เดินไปเดินไปแหม่มก็ไปหยุดยืนดูทีวีที่ห้องแหม่มไม่มีทีวี เขาก็ถามว่าอยากได้ไหมก็บอกอย่างนี้อุ๊ยอยากได้สิแล้วแหม่มก็ไปยืนดูเครื่องเล็กจับแล้วเขาก็บอกว่าโอเคได้เดี๋ยวฉันซื้อเครื่องนี้ให้เธอแต่ แต่อะไรคะ เขาก็เอียงแก้มมาบอกว่าจุ๊บแก้มเขาก่อนหนึ่งทีว้ายตายบ้าแล้ว ฝรั่งบ้าให้มาจุ๊บแก้มในห้างเนี่ยนะ โอ้ ไม่เอา ทีวีราคาละเป็นหมื่นก็ไม่เอาไม่เอาเด็ดขาดบ้าแล้วจุ๊บแก้ม ถ้ามาคิดถึงตอนนี้เนี่ยแค่จุ๊บแก้มจุ๊บแก้มก็คือที่นี่เขาจุ๊บซ้ายจุ๊บขวาแบบขอบคุณแบบทักทายถ้าจุ๊บปากสิอย่างนั้นนะเออเยอะไปแต่ตอนนั้นเราไม่รู้เรื่องนะ เราไม่ชินแบบนั้นแล้วเราก็ไม่ทำแล้วเขาก็ขำเหมือนกับได้แกล้งแหม่มอะไรอย่างนี้นะคะก็บอกเอาซี่แบบว่าก็เอาซี่เนี่ยจุ๊บแก้มเนี่ยจุ๊บนิดเดียวเองคือไม่มีอะไรเลยแล้วเธอก็จะได้ทีวีเครื่องนั้นแหม่มก็ยังไงก็ไม่จุ๊บแล้วก็ไม่เป็นไรไม่มีทีวีก็อยู่ได้เพราะว่าอยู่ได้มาตั้งนานนอนดูตู้ปลาก็อยู่ได้สรุปวันนั้นก็ไม่ได้ทีวีวันไหนก็ยังไม่ได้ทีวีแต่ แต่ เรามีการสานสัมพันธ์กันต่อ คือก็เจอกันทุกเช้าแล้วเขาก็บอกว่าวันนี้อยากไปดินเนอร์กับเธอนั่นแน่แล้วก็พัฒนาขึ้นมาขั้นหนึ่งนะคะจากที่เราไปเที่ยวกันตอนกลางวันก็ได้เที่ยวตอนเย็นกันด้วยได้ไปดินเนอร์กันด้วยได้ไปเที่ยวเพลิน กับน้อยกับแฟนของน้อยด้วยก็ไปสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันก็ นั่นแหละไม่ต้องเล่ายาวเล่าเยอะยาวไปถึงขั้นที่เราไปอยู่ด้วยกันกับเขาที่ห้องที่โรงแรมนะคะก็ จะว่าเป็นแฟนก็ไม่ใช่เป็นแฟน แฟนชั่วคราวแล้วกันเนาะ <laughs> เป็นแฟนชั่วคราวแล้วกัน เขาก็บอกว่า เอ่อ เขาชอบแหม่มนะ เขา เอ็นดูแหม่มอะไรอย่างนี้ แต่เขาไม่สามารถที่จะให้แหม่มเป็นแฟนเขาได้ที่แต่งงานกับเขาและไปอยู่กับเขาได้เหมือนคู่ของน้อย พามาเยอรมันไม่ได้ เพราะว่าเขามีเมียอยู่แล้ว แล้วก็มีลูกสาวหนึ่งคน แล้วเขาก็เอารูปลูกสาวเขาให้ดูนะคะ น่ารักมาก คือบอกอะไรเรียบร้อย ทีนี้แหม่มก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไร ก็น้อยก็ได้เทรนมาแล้วนะว่าไม่ต้องไปซีเรียสหรอก ถ้าเขาส่งเงินให้เราหรือว่าแค่มาหาเราปีละครั้ง มันก็โอเคแล้ว แหม่มก็บอกโอเคไม่เป็นไร เขาก็บอกแหม่มว่า ต่อจากนี้แหม่มจะทำยังไงต่อไป แหม่มก็บอกก็ไม่รู้นะ อาจจะต้องกลับบ้านหรือต้องไปหางานอื่นทำงานอะไรก็ยังไม่รู้หรือจะไปทำที่ห้างก็ยังไม่แน่ใจเพราะแหม่มเคยอยู่ที่ห้างมาก่อน ยังตอนนี้ยังไม่ได้คิดตอบแบบนั้น เขาก็บอกว่าเธออย่าไปทำงานบาร์นะ อ้าวทำไมอ่ะ ก็ไม่แน่ แหม่มก็ตอบก็ไม่แน่นะ เพราะว่าแหม่มไม่มีเงิน แล้วก็ไม่มีคนเลี้ยงดู ไม่มีแฟน ไม่มีสามี ไม่มี เอ่อ เงินเก็บที่จะอยู่ได้ แหม่มอาจจะไปทำก็ได้ เขาก็บอกว่าต้องใช้เงินเดือนละเท่าไหร่ ค่าห้องเท่าไหร่ ค่านมลูก ค่าอะไรอย่างนี้เดือนเท่าไหร่ แหม่มก็บอกเขานะคะ เขาก็บอกว่าโอเค เขาจะช่วย ค่านมลูกนะ เขาจะช่วยค่านมลูกค่าห้อง แต่ได้ไม่เยอะ แต่เขาจะส่งให้ทุกเดือน จนกว่าแหม่มจะเจอผู้ชายคนใหม่ ซึ่งเขาไม่สามารถให้อนาคตแหม่มได้ เขาไม่สามารถแต่งงานกับแหม่มได้ แต่เขาอยากจะเลี้ยงดู อยากจะให้แหม่มอยู่สบายนิดนึง ซึ่งไม่ต้องดิ้นรนเรื่องค่าห้องและขออย่างเดียว อย่าไปทำงานบาร์ ที่เขาให้ตรงนี้ก็ไม่อยากให้แหม่มไปทำงานบาร์ คิดว่าเมื่อเขากลับไปเราก็อาจจะไปทำงานบาร์ก็ได้ หรือว่าเจอคนใหม่ก็ได้ นั่นแหละค่ะ ก็รู้จักกับคุณมานะคะ เขาก็กลับไป แล้วเขาก็ให้เงินแหม่มไม่ได้ก้อนใหญ่หรอกค่ะ ไม่กี่พัน แต่เขาก็ได้ให้ไว้ แล้วเขาสัญญาว่าเขาจะส่งเงินให้แหม่มทุกเดือน คิดแล้วว่าเดือนละตกประมาณ สองพัน บาท ให้เขาให้คำมั่นสัญญาว่าเขาจะส่งให้ เอานัมเบอร์บัญชีอะไรไปเสร็จสรรพเรียบร้อย แหม่มก็เล่าให้น้อยฟัง น้อยก็บอก อย่าเพิ่งเชื่อใจ เพราะว่า เราเพิ่งรู้จักกัน เขาอาจจะพูดอะไรก็ได้ให้ตอนนั้นเราอยู่กับเขา ให้เราเชื่อเขาอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อคลิปหน้านะคะ ว่าเขาจะพูดจริงหรือพูดเท็จโกหกแหม่มหรือเปล่า แหม่มจะได้เดือนละ สองพัน จากเขาไหมนะคะ แล้วเป็นยังไงต่อ แล้วเรามาฟังกันคลิปหน้านะคะ ไม่อยากให้ยาวเกินไป คิดว่าประมาณนี้โอเคแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ขอบคุณขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ ที่มาฟังแหม่มเล่าประสบการณ์ ชีวิตของแหม่มนะคะ ขอบคุณมากๆ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Tschüss, auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ